ภายในเนี่ยจะอยู่ที่ความกว้างจะอยู่เหลือ จากสามเมตรเหลือประมาณสองเมตรแปดสิบนะครับ
ค่ะ
ในความยาวเนี่ยก็อยู่ประมาณที่สี่เมตรห้าสิบ
ค่ะ อันนี้เตียงเท่าไหร่เนี่ยคะ
เตียงหกฟุตครับ
โอ้ใส่เตียงหกฟุตแล้วเหลือพื้นที่เยอะเลย
หกฟุตเหลือครับ
ออกแบบตามใจเราหรือออกแบบตามใจลูกค้าคะ
ทุกอย่างเป็นของลูกค้าต้องตามใจลูกค้าครับ
อะไรมีเต็ดเลย
unlimited เลย
<laughs> หนึ่งเดียวของเรา
คือ มันต้องเป็นหนึ่งเดียวของลูกค้า
กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านค่ะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาชมบ้านที่ไม่เหมือนใครนะคะ ที่จังหวัดอะไรแขกรับเชิญเป็นใครนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมเฮียก้าวนะครับเซฟเฮาส์บ้านน็อคดาวน์ครับ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอจังหวัดอะไรกันคะ
อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ด้านหลังสวยๆ เป็นบ้านสไตล์อะไรคะเนี่ย
เป็นบ้านสไตล์เรือนะครับอันนี้ต้องบอกว่า หนึ่งเดียวในไทยมั้งครับ
อ่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้ถือว่า เรามีบ้านที่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะคะ ไปอยู่ที่ไหนคนมองก็ต้องแบบว้าวแน่นอนว่าเฮ้ยเรือจริงๆหรือเปล่าอยากสัมผัสเลย
ครับ อ่ามาทำ
ใช่ไหมคะ หลังนี้หนูถามเรื่องราคาสักนิดนึงค่ะ
ราคาหลังนี้นะครับอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
โอ้โห
มีให้ครบๆเลยครับ
ค่ะ ราคานะคะ แล้วแบ่งจ่ายกี่งวดกันคะ
แบ่งจ่ายกันสามงวดครับ ทำสัญญากับเราก็จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราขึ้นงานประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะอัปเดตให้ลูกค้าดูก็ชำระอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนส่งมอบหน้างานข้อชำระส่วนที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โหคุ้มค่าขนาดนี้ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาชมเรือพร้อมๆกันค่ะ ท่านผู้ชมคะก่อนเข้าไปรับชมในตัวเรือนะเดี๋ยวเรามาสอบถามโปรโมชั่นของเฮียก้าวก่อนนะคะ ให้โปรโมชั่นอะไรให้ดีๆกับ เอฟ ซี บูเอบ้างคะ
ครับก็ให้ ส่งฟรีสองร้อยกิโลแรกเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนในตัวบ้านเนี่ยก็จะมีของเรื่องของแอร์นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นที่นอนเตียงชั้นวางของที่แขวนผ้านะครับ
ค่ะ ครบๆเลยนะคะแล้วด้านในประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
ครบๆเลยครับ พร้อมใช้ ภายในนะครับมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำมีดาดฟ้ามีที่นั่งเล่นหัวเรือนะครับ
ค่ะโอ้โหสวยครบขนาดนี้เฮียพาหนูชมได้ไหมคะ
ได้ครับลองไปชมด้านในเลยครับ
ไปค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะน้องเอ๋กับเฮียก้าวนะคะเดินมาที่หัวเรือแล้วค่ะท่านผู้ชมก็คือตรงนี้สามารถเดินได้จริงๆเลย
เดินได้นั่งได้ครับสามารถพักผ่อนได้เลย
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ได้เต็มหัวเรือเลยครับ
โอ้โหคือ
ไม่เกี่ยงน้ำหนัก
ไม่เกี่ยวน้ำหนัก
ใช่ครับ
หนูขึ้นมาเยอะๆนี่ไม่ไม่ถล่มใช่ไหมเฮีย
ไม่ถล่มรับประกันแน่นอนครับ
แล้วอย่างสีเรือเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะ
สีเรือเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยว่ามีสีไหนที่ชอบ
ค่ะ
ครับ
แล้วชื่อล่ะคะ
ชื่อเปลี่ยนได้ตามชื่อลูกค้าเลยครับว่าจะชื่อเรือเนี่ยเป็นชื่ออะไรก็ได้ที่อยากตามต้องการเหมือนเปลี่ยนของเอเปลี่ยนบูมเอ อ่าก็ได้ครับ
อ่ะบูมเอ๋รีวิวบ้าน
ได้เลยครับ
อย่างนี้ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
โหอย่างที่บอกค่ะอยากจะได้บ้านไม่เหมือนใครหรือว่ารีสอร์ทที่แบบ up ราคานะคะพรีเมียมนะคะหนึ่งเดียวในไทยนะหนูบอกได้เลยว่าตรงนี้นะคะของเฮียก้าวเนี่ยคือตอบโจทย์มากเลยคือ safe house บ้านน็อคดาวน์
ใช่ครับ
ที่ผลิตบ้านน็อคดาวน์สไตล์ที่ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
สูงมากเฮียสูงเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ถ้าหลังถึงหลังคาในสี่เมตรได้
ค่ะ
เกือบสี่เมตรครับ
อ๋อ อย่างนี้ระยะการทำงานเนี่ยคือกี่เดือนคะเราแบบสั่งบ้านถึงจะได้บ้าน
ก็ ยืนเก็บอยู่ที่สี่สิบห้าวันครับ
สี่สิบห้าวัน
ครับ
ขนส่งยังไงคะแยกไปกี่ชิ้นคะเนี่ยหรือว่า
ชิ้นเดียวเลยต้องไปทั้งลำนะครับเรือไม่สามารถแยกชิ้นได้
อ๋อก็คือยกไปทั้งลำเลย
ครับ ทั้งลำเลยสามเมตรห้าสิบคูณแปดเมตรห้าสิบเนี่ยต้องไปทั้งลำเลยครับ
เราที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือยืนได้จริงๆละด้านบนยืนได้จริงไหมคะ
นี่ ด้านบนเนี่ยผมให้รับน้ำหนักได้เป็นสิบคนเลย
ได้เหมือนกัน
ได้ไหมครับ <coughs> พื้นตัวนี้ตัวบนเนี่ยหนาถึง สามเซนครึ่ง
แล้วหนูเห็นสไตล์ฉลุเนี่ยที่รอบๆเรือเนี่ยค่ะจะไม่เหมือนใครเลยอันนี้คือ
ครับ
เราออกแบบตามใจเราหรือออกแบบตามใจลูกค้าคะ
ทุกอย่างเป็นของลูกค้าต้องตามใจลูกค้าครับ
อะไรมีเต็ดเลย
unlimited เลย
<laughs> หนึ่งเดียวของเรา
คือ มันต้องเป็นหนึ่งเดียวของลูกค้าไปไหนมาเนี่ยคือเป็นของเราคนมาหาเราต้องรู้ว่าเป็นของเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปซื้อจากที่อื่นมา คือซื้อมาเป็นเพื่อเป็นเป็นเป็นสมบัติของเราเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วหนูถามหน่อยสมมุติกลางคืนน่ะหนูจะออกมาหลบชมวิวรับบรรยากาศชมดาวอย่างเงี้ยหรือว่าเอาเต็นท์มานอนด้านบนอย่างเงี้ยค่ะมีไฟให้กับด้านด้านนอกไหมคะ
หัวเรือมีไฟครับ
ตรงนี้ใช้ได้จริง
มีไฟใช้ได้จริงครับเปิดจริงๆตัวนี้มีไฟครับ
ตรงนี้ มีไหมคะ มีไฟ
มีไฟสองดวงครับ
เดี๋ยวเฮียก้าวไปพาไปชมด้านบนได้ไหมคะ
ได้ครับครับ
ไปกันเลยค่ะ
เรือของเราเนี่ยสามารถเดินได้รอบนะครับจากหัวเรือมาเนี่ยครับขึ้นมาชั้นดาดฟ้านะครับสามารถ ใช้พื้นที่ได้ทั้งหมดเลยเต็มพื้นที่ มีความแข็งแรงแน่นอนครับ
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ได้เป็นสิบคนครับ
แล้วอย่างด้านบนนะคะเทเลด้านบนเนี่ยคือมีขนาดกว้างยาวเท่าไหร่คะ
ด้านบนเนี่ยกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบ
ค่ะ
คูณสี่เมตรเลยครับ
อย่างเงี้ยหนูถามหน่อยเรื่องความกังวลนะคะในการแบบเราซื้อบ้านน็อคดาวน์ไปแล้วอะอายุการใช้งานนานๆโดนแดดโดนฝนเงี้ยน้ำรั่วลงไปถึงตัวบ้านเราไหมคะ
เรามีหลังคาอยู่ด้านล่างของตัวดาดฟ้าอีกหนึ่งชั้น
อื
นะครับ
มค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าน้ำเนี่ยจะเข้าไปภายในบ้านอยู่แล้ว ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมเนี่ยหนูบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ครับ
ผ่อนได้สี่งวด
ผ่อนได้สามงวดครับ
ผ่อนได้สามงวด
ใช่ครับ
โอ้โหสุดคุ้มมากๆเลยนะคะเฮีย
ก็ทำสัญญากับเราก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว
อัปเดตงานไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก็บอีก สามสิบ ที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือหน้างานเลย
ค่ะ
ครับ
สำหรับพี่ๆนะคะที่กำลังตัดสินใจอยู่นะว่าอยากจะทำแบบรีสอร์ทเป็นของตัวเองที่ไม่เหมือนใครนะคะหนูแนะนำเลยว่าถ้าตรงนี้พี่ยกไปสักสี่ลำนะคะเป็นสไตล์รีสอร์ทไม่เหมือนใครจริงๆใช่ไหมคะเฮียเฮียมีสโลแกนยังไงบ้างคะในการแบบเขาต้องมาซื้อกับเราเนี่ยดูเราแล้วแบบโอ้โหรีบโทรมาหาเราในการซื้อเลย
ไม่เหมือนเลยครับ ของผมเนี่ย <coughs> สวยแกร่ง มีสไตล์ดีไซน์ไม่ซ้ำใครครับ
โอ้โหสวยแกร่งนะคะดีไซน์ไม่ซ้ำใครไปค่ะเฮียหนูอยากชมด้านไหนละ
อ่ะไปชมด้านในกัน
นี่ท่านผู้ชมหลังจากที่เราชมด้านบนแล้วนะเราจะมาชมด้านล่างนะคะเราจะได้แบบทะเลด้านหน้านะคะ
ครับเป็นบันไดทางขึ้น
บันไดทางขึ้นนะคะรวมถึงด้านหน้าด้วยเป็นระเบียง
ครับ ใช่เป็นระเบียง
ค่ะเฮียพาชมเลยค่ะ
ครับแล้วก็มีมีกันศาสตร์มีไฟด้วย
มีไฟอุ้ยประตูสวยมากเลยเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเออในการ์ตูนนะคะ บ้านหมูอะ
บ้านหมูครับ
น่ารักน่ารักอะค่ะไปค่ะมีตัวสต็อปประตูด้วยนะคะ
อ่ะ ครับ ครับ
เข้ามาภายในโอ้โหเย็นฉ่ำเลยนะผู้ชมเพราะว่าเฮียเปิดแอร์ไว้
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะสำหรับภายในนะคะมีขนาดเท่าไหร่คะ
หนาวแน่นอน ภายในเนี่ยจะอยู่ที่ความกว้างจะอยู่เหลือ จากสามเมตรเหลือประมาณสองเมตรแปดสิบนะครับ
ค่ะ
ในความยาวเนี่ยก็อยู่ประมาณที่สี่เมตรห้าสิบ
ค่ะอันนี้เตียงเท่าไหร่เนี่ยคะ
เตียงหกฟุตครับ
โอ้ใส่เตียงหกฟุตแล้วเหลือพื้นที่เยอะเลย
หกฟุตเหลือครับ
แล้วเฮียยังมีโปรโมชั่นอะไรอีกคะด้านในนอกจากเตียงแล้ว
โอ้ เตียงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมีเตียงมีที่นอน มีแอร์มีชั้นวางของนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เอามาวางแล้วก็มี shelf ที่แขวนผ้า
ทีวีอีก
อีกทีวีอีก
ซีไง
ทีวีเนี่ยน่าจะติดมุมนี้จะสวยพอดี นะครับ
อ๋อนะคะหรือว่าใครที่ต้องการออกแบบใหม่คือปิดตรงนี้เลยก็ได้แล้วก็ย้ายกระจกอะไรก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ได้หมดครับ
นะคะแล้วช่องนั้นนะคะเฮียทำไว้เพื่อทำอะไรคะตรงนี้
คือ อันเนี้ยอาจจะเป็นที่แบบที่ลับๆนั่งเล่น ไว้ของได้ แล้วแต่ลูกค้าจะไปจัดทรงว่าอยากเอาอะไรเข้าอยู่ตัวคือลักษณะของเรือเนี่ยมันจะมีหัวเรือ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นห้องใต้หัวเรือเอาประมาณนั้นครับ
อืม โหนั่งชิวๆได้เลย
เรามีทั้งห้องดาดฟ้ามีทั้งห้องใต้หัวเรือ
อย่างปลั๊กใช้งานให้กี่จุดคะ
ปลั๊กตัวนี้เราทำไว้เนี่ยจะมีอยู่สามจุดแต่ที่ลูกค้าอยากได้เพิ่มตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานแจ้งเราได้ตอนที่ออเดอร์สั่งผลิตนะครับเราก็สามารถเพิ่มให้ได้ทุกจุดเลยครับ
ค่ะไฟให้หนึ่งโคมใช่ไหมคะแล้วก็มีตัว
ครับ
strip light รอบรอบเรือเลยด้านบน
รอบเรือเลยครับ
อย่างภายในเนี่ยกรุด้วยอะไรคะ
เป็นไม้สน Thermowood นะครับเป็นไม้สนที่เป็นเกรด เอ จริงๆก็เป็นไม้สนเกรดพรีเมียมซึ่งไม่ต้องกลัวว่า มอดจะกินปลวกลาจะขึ้นอะไรเงี้ยเรารับประกันให้เลยสิบปี
โอ้ถือเป็นรับการที่ดีมากๆเลยแล้วก็มีหน้าต่างคือบานเลย ให้หน้าต่างทั้งหมดกี่บานคะ
หน้าต่างเนี่ยที่เปิดได้จริงๆจะมีทั้งหมดห้าบานมีซ้ายขวาครับสี่ละแล้วก็ตัวที่เป็นหัวเรือเนี่ย เราสามารถเปิดได้อีกหนึ่งบานเวลาที่มี คนอยู่หัวเรืออยากจะได้ของเย็นๆในห้องจากตู้เย็นจากอะไรเราสามารถไม่ต้องเดินอ้อมครับสามารถเสิร์ฟกันได้เลย
ค่ะ เสิร์ฟกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆแล้วก็ยังไม่ทิ้งสไตล์ของบ้านรถไฟของเฮียก็คือว่ามีตัวเปิด
ใช่ครับ
เฮียเปิดให้ชมหน่อยได้ไหมคะ
ไว้รับลมได้นะครับมันนี้เป็นงานที่เป็นสไตล์เราคือ หน้าต่างแล้วก็งานไม้ที่เป็นรู้สึกให้ความรู้สึกอบอุ่นนะครับแล้วก็เป็นงานที่ อาจจะได้ feel อีก feel หนึ่งที่เราจะอยู่บ้านปูนมาเยอะแล้ว
ค่ะ
อยู่แบบอื่นมาเยอะแล้วลองมาอยู่ห้องพักที่เป็นแบบสไตล์ไม้ดูบ้างครับ
แล้วเฮียพาชมห้องน้ำหน่อยหนูอยากรู้ว่าการจัด แบบในห้องน้ำจะเป็นแบบไหน ค่ะ
ห้องน้ำเรือเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ามันจะเล็กนิดนึงตามสไตล์ของเรือนะมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นบ้านจริงๆตัวนี้ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีสุขภัณฑ์ชักโครกโตโต้ให้ นะครับส่วนอ่างล้างหน้าลูกค้าจะเพิ่มก็ได้แต่ว่ามันจะคับแคบนิดนึงต้องต้องเรียนตรงๆ
ค่ะ แล้วด้านบนเนี่ยกรุด้วยอะไรอะคะ
ตัวนี้เป็นเชอร่าแต่ด้านบน top บนจริงๆอ่ะจะเป็น composite อีกชั้นหนึ่งครับ
ค่ะแล้วก็จะมีตัวปูกระเบื้องด้านครึ่งนึง
ปูกระเบื้องครับเพื่อห้องน้ำเนี่ยจะได้ มีความสว่างขึ้นครับ
ค่ะแล้วก็มีชั้นเก็บคงเก็บของด้วยโหสวยขนาดนี้เลย
ครับมีตัวนี้เก็บของวางพวกเครื่องใช้ในห้องน้ำได้
ถ้าลูกค้าเขาต้องการแบบเหมือนเอาไปไว้บ้านสวนหรือรีสอร์ทหรือเป็นบ้านพักแบบตากอากาศของเขาเนี่ยสามารถขอบ้านขอน้ำขอไฟขอแบบได้ไหมคะเรามีแบบให้กับลูกค้าไหมคะ
เรือเนี่ยผมยังยังยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ายื่นแบบได้ไหมแต่ถ้าเป็นรถไฟเป็นสไตล์อื่นขอแบบได้หมดเลย อันนี้เรือเนี่ยแต่จริงๆแล้วตามเงื่อนไขว่าความกว้างความยาวไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ความสูงไม่น้อยกว่าผมว่าผ่าน เพราะขนาดที่กว้างกว่า เทศบาลกำหนดอยู่แล้วสูงก็เกินยาวก็เกินแล้วทุกอย่างก็มีพร้อมแล้วก็เรื่องของวัสดุในการทำงานมันมีความแข็งแรง ก็ไม่น่าติดปัญหาได้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับบ้านทรงเรือนะหรือว่าสไตล์เรือนะคะในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทหนูบอกเลยว่าราคานี้ไม่แพงเลยนะคะถ้าได้มาดูผลงานจริงๆนะคะมาเทียบกับงานฝีมือมาเทียบกับงาน handmade ที่แบบเราได้รับแล้วหนึ่งเดียวเลยที่เราจะได้รับคือความคุ้มค่าและความทันสมัยไม่เหมือนใคร
ครับ
ก็มาดูหน้างานได้ที่อะไรคะ
อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
ชื่อค่ะ
เฮียเก้าครับ
อ่าเฮียก้าวนะที่เซฟเฮาส์บ้านน็อคดาวน์
ใช่ครับ
ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียก้าวมากเลยนะคะที่ได้พาแบบหนูแล้วก็ท่านผู้ชมได้มารับชมบ้านสไตล์ที่ไม่เหมือนใครขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ